แม่นบาง โอ้ยน้อ โอ้ โอ้ โอ้ยน้อ โอ้ย
โหวดนั่นนะครับ อีหลีแล้วโหวดเดิมทีมันเป็นเรื่องเครื่องเล่นของคนอีสาน ของเด็กน้อยเลี้ยงควายก็ว่าได้นะครับ แต่ก่อนที่มันจะเป็นเครื่องเล่นมันมาจากเรื่องของความเชื่อนะครับ ความเชื่อของผู้เฒ่าผู้แก่สมัยโบราณ ความเชื่อเรื่องไท้เรื่องแถน
อันนี้เพิ่นจะว่าเดือน 3 ค่อยลงว้อยพัดวีวี ฮอดเดือน 4 เฮาว่าบุญผะเหวดตั้งกันหลอนโฮมเจ้าแห่นำ คำโบราณกล่าวไว้การทำบาปทำบุญ ล้วนเป็นของมีจริงสิ่งที่เฮาควรฮู้ สัพพัญญูเพิ่นไขไว้ในใบลานได้เปิดอ่าน การทำทานของมหาเวสเจ้าเอาให้แก่พราหมณ์ ชาติก่อนกี้สองอ่อนบุตตา คือกัณหาชาลีเที่ยวไปหาค้า สองกัณหาชาลีเป็นพ่อค้า พราหมณาเป็นงัวต่าง ทางหลังใส่ต่างตั้ง ทางหน้ากะใส่ซอง ทางคอกะหัดอ่อน ทางท้องกะหัดโคน สองกะตีงัวขามเหวสั้นๆ คอยกินดิน กัณหาคว้าเอาได้ไม้ไผ่ทางตา ชาลีคว้าเอาได้น้ำโกธามาฟาดเลือดอาบย้อยแดงเข้มเหมือนดังฟาง งัวตายจากชาตินั้นจังมาเกิดเป็นพราหมณ์ มันก็เดินหาขอเที่ยวไปจนพ้อ เพราะว่ากรรมที่ทำไว้ตามสนองใส่ชาติ ไผบ่อาจหลีกเว้น เวรฮ้ายเจ้าไล่ทัน คันสินับเบิ่งนั้นหลายชาติตามสนอง โปรดมาลองฟังดูเรื่องเพิ่นทำทานไว้ ชาวร้อยเอ็ดจึงจัดให้ได้มีงานบุญผะเหวด ฟังเทศน์กินข้าวปุ้นบุญนี้ได้เที่ยวฟรี งานเริ่มแต่วันที่ 6 7 ต่อเดือนมีนา ชาวร้อยเอ็ดจัดมาเล่าขานให้คนฮู้ เชิญมาดูในงานนี้บนเวทีมีแสดงบทประกอบ จากบางกัณฑ์ยกส่วนย่อเอามาให้ท่านชม ยกเอาชาติเป็นพระเวสสันดร เพื่อเป็นอุทาหรณ์แด่สาธุชนเจ้า กับให้มองเห็นเข้าผลของทานที่สร้างสม เพิ่นได้สมประสงค์ ได้สำเร็จโพธิญาณ จังมาเป็นองค์สัมมาพระพุทธเจ้าให้เฮาน้อม อยู่ทุกวัน ย ให้เฮาน้อมอยู่ทุกวัน โอ้ยเด้อ โอ้ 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 โอ้ยเด้อ โอ้ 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 โอ้ย เด้อ
พี่น้องที่เคารพครับ มื้อนี้ผมอยู่บริเวณสวนสมเด็จนะครับ ศรีนครินทร์ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หรือแลนด์มาร์คนะครับ หอโหวด หอโหวดใหญ่นะครับ มื้อนี้เป็นงานบุญผะเหวดของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งปีนี้เฮาก็ได้จัดนะครับ เพื่อสืบสานวัฒนธรรม แต่ว่าบ่ได้จัดใหญ่นะครับ จัดเพื่อว่ารักษาประเพณีเอาไว้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าหอโหวดพอดีนะครับ โหวดนะครับ มีผู้อยากฮู้และก็มีผู้สอบถามมาตลอดว่าโหวดนี่เป็นเครื่องดนตรีหรือเป็นเครื่องเล่นนะครับ ก็ขอเพิ่มเติม ณ <coughs> ช่องนี้อีกเทื่อหนึ่งนะครับ ว่าโหวดนั่นนะครับ อีหลีแล้วโหวดเดิมทีมันเป็นเรื่องเครื่องเล่นของคนอีสานของเด็กน้อยเลี้ยงควายก็ว่าได้นะครับ แต่ก่อนที่มันจะเป็นเครื่องเล่นมันมาจากเรื่องของความเชื่อนะครับ ความเชื่อของผู้เฒ่าผู้แก่สมัยโบราณ ความเชื่อเรื่องไท้เรื่องแถนนะครับ สมัยก่อนในยุคก่อนพุทธกาลนะครับ มนุษย์เฮาก็นับถือไท้ถือแถนนะครับ เป็นผู้เบิ่งแยงให้ความสุขนะครับ การนับถือแถนนะครับ รวมไปถึงการ <coughs> ขอฟ้าขอฝนนำนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือการขอฝนครับ ขอฝนให้ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาลนะครับ บัดนี้ถ้ายามใดฝนบ่ตกถูกต้องตามฤดูกาล มันก็พบกับความแห้งแล้ง ชาวเมืองมนุษย์นะครับ สมัยก่อนก็สิเฮ็ดบั้งไฟ ขอฝนจากพญาแถนหรือจากเทพวัสการนะครับ เพิ่นประทานน้ำฝนลงให้ บาดนี้ถ้าฝนตกลงมาแล้วนะครับ ย้านน้ำท่วมข้าวในช่วงข้าวสิตั้งท้อง ข้าวมาน ข้าวสิออกฮวงนะครับ เพิ่นก็สิเฮ็ดโหวดนะครับ ซึ่งมีลักษณะคือบั้งไฟ มัดใส่หางแล้วก็แกว่งโยนขึ้นฟ้าให้เกิดเสียงดังนะครับ ฟังเสียงโหวดปุ๊บ พญาแถนก็สิเฮ็ดให้ฝนอ่อนโตลง มันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือเป็นเรื่องกุศโลบายของผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อน อาจจะแฝงด้วยความหมายต่างๆ อยู่ในหั้นก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เล่าขานกันมา แต่ว่าในช่วงนั้นผมยังเป็นเด็กน้อยนะครับ ด้วยที่เฮาเป็นผู้สังเกตและก็มักเสียงเพลงเสียงดนตรี ก็เลยเห็นว่าโหวดมันมีเสียงของมันนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ มีความโดดเด่น มันเสียงม่วนก็ว่าง่าย แต่ว่าโหวดยังบ่ได้ร้อยเรียงในเรื่องของเสียงโน้ตนะครับ ยังเสียงโหน่งเสียงโตนโบราณว่าเป็นจั่งซั้นนะครับ ผมก็เลยมาดัดแปลงนะครับ แต่งเสียงให้มันถืกกันนะ เป็นเสียงดนตรี เป็นโน้ตที่ตรง และก็สามารถเป่าเพลงได้นะครับ พอเป่าเพลงได้ก็มาเป่าหมอร้องหมอลำ คิดสร้างทำนองขึ้นมาใหม่นะครับ ก็เลยกลายเป็นเครื่องดนตรีนะครับ ประจำอำเภอหนองพอก บ้านหนองพอกสมัยก่อนนะครับ เป็นวงดนตรีน้อยๆ วงดนตรีพื้นเมืองเพิ่นเอิ้นตะกี้ ต่อมานะครับ วงดนตรีวงนี้ก็ได้พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ กลายมาเป็นวงโหวดเสียงทอง วงโหวดเสียงทองก็ถือว่าเป็นวงดนตรีนะครับ วงโหวดวงแรกของประเทศไทยก็ว่าได้ ที่มีการเอาเครื่องดนตรีชนิดนี้เข้ามาเฮ็ด และใช้โหวดเป็นเครื่องดนตรีที่เป็นพระเอกในวงนะครับ ออกเผยแพร่นะครับ ในเขตบ้าน อำเภอ จังหวัด ต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็ตลอดทั้งมีโอกาสได้นำการแสดงไปแสดงหน้าพระที่นั่ง ณ ที่พระตำหนักภูพานราชนิเวศน์นะครับ หลายปีต่อเนื่องกันนะครับ เฮ็ดให้โหวดนั้นมีคนรู้จักหลายกว้างขวางขึ้นไป ต่อมาโหวดได้ถูกเผยแพร่เข้ามาสู่วงการการศึกษา เข้ามาสู่โรงเรียนนะครับ ก็ได้มีการสืบทอดกันในทางการศึกษาอย่างกว้างขวาง เฮ็ดเป็นหลักสูตรการเรียนการสอนนะครับ จากหั้นโหวดยังบ่ได้หยุดอยู่แค่นั้น โหวดยังเข้าสู่วงการบันเทิง เข้าวงการเพลงนะครับ มีค่ายเพลงใหญ่ๆ หลายค่ายที่มาติดต่อนะครับ ให้ไปเฮ็ดเพลงให้ เช่นค่ายแกรมมี่ ค่ายอาร์สยามนะครับ หลายๆ ค่ายเพลงนะครับ เฮ็ดให้บทเพลงอีสานนะครับ เพลงอีสานเนี่ยมีคนรู้จักขึ้นหลาย คนยุคใหม่สามารถรับเอาเสียงดนตรีโบราณนะครับ ผสมผสานกับเครื่องดนตรีแบบใหม่ เครื่องดนตรีสากลเข้าใส่กันได้นะครับ ก็เลยเป็นว่าพบกันครึ่งทาง เฮ็ดให้คนรุ่นใหม่สามารถสื่อสารและก็อยากเล่นนะครับโหวด จึงต่อมาก็ <coughs> โดยทางจังหวัดซึ่งเป็นจังหวัดที่กระผมอยู่นี่แหละ ได้มีการส่งเสริม ได้มีการสนับสนุนให้โหวดนั่นนะครับ กลายมาเป็นดนตรีสัญลักษณ์ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด และล่าสุดนะครับ จากเสียงโหวดที่เฮ็ดเป็นโหวดตามถนนตามซอยตรอกซอยต่างๆ นะครับ ยังบ่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับ และก็ปีนี้ล่าสุดนะครับ โหวดได้ตั้งตระหง่านนะครับ เป็นแลนด์มาร์คอยู่กลางใจเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ที่สูงเจิ้นเทินอยู่กลางเดิ่นบึงพลาญชัยเนี่ยครับ อย่างพี่น้องเห็นเนี่ยแหละครับ นี่คือเป็นที่มาของโหวดเมืองร้อยเอ็ดครับผม
แพทย์ฉวีวรรณ ดำเนินค่ะ หรือว่า ดร.ฉวีวรรณ พันธุค่ะ
ท่านที่สองนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ หมอลำ น้อยของเราครับ คุณพ่อฉลาด ส่งเสริมครับ
และท่านที่สามนะคะ คุณพ่อทรงศักดิ์ ประทุมสินธุ์ค่ะ ศิลปิน
นอกจากนี้ การจัดให้มีเทศน์มหาชาติยังมีผลานิสงส์แผ่ไพศาล กล่าวคือ เป็นการสืบสานตำนานพระพุทธศาสนา